คึกคักสภาอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรี จัดกิจกรรมเปิดกล่องของขวัญเพื่อ SME ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สัญจรจังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายจิรยุทธ์ เตียวสมบูรณ์กิจ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรี ได้กล่าวต้อนรับผู้ร่วมงาน เปิดกล่องของขวัญเพื่อ SME ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สัญจรจังหวัดลพบุรี ณ ห้องเจ้าพระยาวิชาเยนทร์ ลพบุรีอินรีสอร์ท จังหวัดลพบุรี กิจกรรมเปิดกล่องของขวัญเพื่อ SME ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยความร่วมมือของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน รวมถึงสถาบันการเงินกว่า สามสิบ องค์กร ที่นำบริการด้านต่างๆ มาแนะนำให้กับ SME ในพื้นที่กว่า ยี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศ โดยในครั้งนี้เป็นการสัญจรณจังหวัดลพบุรีครับ เป็นจังหวัดที่ สิบแปด งานในครั้งนี้ประกอบไปด้วย กิจกรรมการให้ความรู้ด้านการเงิน การวิเคราะห์ งบการเงินสำหรับ ซี อี โอ และบัญชีศรีธนนชัย โปรแกรมสินเชื่อเพื่อ SME สินเชื่อเพื่อการส่งออก การสนับสนุนการใช้จ่ายตลาดต่างประเทศสำหรับ SME ผ่านโครงการ SME Pro Active การส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากงานวิจัยและนวัตกรรม การเชื่อมโยงเทคโนโลยีเกษตร เกษตรต้นแบบ การเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการสินค้า ด้วยเทคโนโลยีมาตรฐานสากล จี เอส วัน Thailand การขึ้นทะเบียนขอรับรอง Made in Thailand รวมไปถึงการบริการจากหน่วยงานร่วมมากมาย ภายในงานนะครับ ผู้ประกอบการได้พบกับกล่องความรู้เพื่อ SME อาทิความรู้ด้านบัญชีและภาษี คลินิกให้คำปรึกษาด้านการเงิน การขอบาร์โค้ด กล่องเงินสนับสนุน เงินสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการพัฒนาธุรกิจ SME ปัง ตังได้คืน เงินสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการขยายตลาดต่างประเทศ ทุนนวัตกรรม ข้อมูลงานแสดงสินค้าต่างประเทศ แพลตฟอร์มด้านการตลาดสินเชื่อ แหล่งเงินทุนสำหรับ SME แนะนำสิทธิประโยชน์สำหรับสมาชิกสอท นอกจากนี้นะครับยังมีของขวัญรางวัลให้กับผู้ร่วมงานอีกด้วย ภายในงานยังได้รับเกียรติจากคุณสมนึกเต็งชาตพันธ์ รองเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลพบุรี ผู้บริหาร และคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรี ผู้ประกอบการและหน่วยงานพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งทีเดียวครับ
ค่ะเดินมาดูที่บูธนี้ได้เลย
จากบริษัท เอ็น อาร์ เอ็น จี เอ
เป็นตัวแทนจำหน่ายสายไฟยาซากิ ที่วินวินซัพพลายเดี๋ยวขอถามนิดนึงว่า ปุ๋ยอินทรีย์ชีว